สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมนายจัดชัยพรโสพล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีสาระดีๆนะครับที่จะมามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นั่นก็คือการผลิตชีวภัณฑ์ในการควบคุมกำจัดแมลงครับ เมตาไลเซียมเป็นเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคกับแมลง โดยจะเข้าทำลายทำให้แมลงป่วย ร่างกายอ่อนแอและตายในที่สุดโดยเชื้อราเมตาไลเซียมสามารถมีชีวิตอยู่ในดินได้นาน ทำให้สามารถควบคุมแมลงศัตรูพืชในดินได้ดี สามารถนำไปใช้ควบคุมแมลงศัตรูพืช เช่น เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยแป้ง หนอนม้วนใบ ด้วงแรด ด้วงหนวดยาว ด้วงงวง และปลวกเป็นต้น สำหรับการควบคุมและทำลาย เมื่อเชื้อราเมตาไลเซียมเข้าสู่แมลงทางผิวหนังหรือช่องว่างของลำตัว จะมีการสร้างเอนไซม์ ย่อยผนัง และงอกสปอร์ แทงผ่านเข้าสู่ลำตัวแมลง ทำให้แมลงตาย มีลักษณะลำตัวแข็ง ปกคลุมด้วยสปอร์สีเขียวหม่น การผลิตเชื้อราเมตาไลเซียม มีวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ดังนี้ หนึ่ง หัวเชื้อราเมตาไลเซียม สอง หม้อหุงข้าว สาม ข้าวสาร สี่ ถุงพลาสติกทนร้อน ห้า เข็มปลายแหลม หก ทัพพีตักข้าว เจ็ด ยางวง แปด ตะเกียงไฟหรืออุปกรณ์ให้ความร้อน เก้า แอลกอฮอล์ ทีนี้เรามาเริ่มลงมือขยายเชื้อราเมตาไลเซียมกันดีกว่า นำข้าวสารที่สะอาดแล้วนำไปหุง โดยใช้อัตราส่วนข้าวสารสามส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วน เมื่อนำไปหุงจะได้ข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบ เมื่อข้าวสุก ตักข้าวใส่ถุงในขณะที่ข้าวยังร้อน เพื่อช่วยทำลายเชื้อโรคอื่นๆ ที่อาจปนเปื้อนมาในถุง จากนั้นเกลี่ยข้าวให้ราบแบนเพื่อลดการเกิดไอน้ำ รอจนข้าวอุ่น โดยใช้หลังมือแตะที่ถุงข้าวให้ร้อนพอทนได้ นำไปใส่หัวเชื้อเมตาไลเซียมในตู้เขี่ยเชื้อ หรือสถานที่มิดชิดสะอาดปลอดลม โดยการใส่หัวเชื้อให้เปิดปากถุงให้น้อยที่สุด เพื่อป้องกันการปนเปื้อน โดยใส่หัวเชื้อเพียงเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัมต่อถุง จากนั้นปิดปากถุงให้สนิท แล้วเขย่าหัวเชื้อให้ทั่วถุง นำถุงไปวางในแนวแบนราบ และไม่วางถุงซ้อนกัน รอจนกระทั่งประมาณหนึ่งสัปดาห์ เชื้อจะเดินเต็มถุง ลักษณะสีเขียวขุ่น สามารถนำไปใช้ได้ทันที โดยหากใช้ไม่หมด ให้เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งเดือน วิธีการนำไปใช้ หนึ่ง ใช้ฉีดพ่นอัตราเมตาไลเซียม สองร้อยห้าสิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยนำไปกรองด้วยผ้าขาวบาง ผสมน้ำเปล่าและสารจับใบ ฉีดพ่นในช่วงเวลาเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่แมลงศัตรูพืชออกหากิน สอง ทำกองล่อ โดยใช้ขี้เลื่อย ขุยมะพร้าว ผสมเศษหญ้า ขี้วัว ลดน้ำให้ชื้น ประมาณ สอง เดือน ตรวจสอบปริมาณหนอนในกองล่อ ถ้าพบจึงนำเชื้อราเมตาไลเซียมคลุกผสมเพื่อกำจัด เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับสาระดีๆนะครับที่ทางศูนย์มอบให้วันนี้ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ การผลิตเชื้อราเมตาไลเซียม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สาม หก สี่ เจ็ด หรือช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดกำแพงเพชรครับ และอีกที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามพวกเรานะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดกำแพงเพชรครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ